วัดจะทิ้งพระ ประวัติและความสำคัญของวัดชื่อแปลกจังหวัดสงขลา วัดจะทิ้งพระ แห่งตำบลจะทิ้งพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นวัดสำคัญมาแต่โบราณและหลักฐานความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ในภาคใต้ของไทย วัดนี้เดิมชื่อ วัดสทิงพระ แต่ต่อมาคนเรียกเพี้ยนจากสทิงพระเป็นจะทิ้งพระเสียอย่างนั้น ภาพ อุโบสถวัดจะทิ้งพระสมัยรัชกาลที่ห้า วัดสทิงพระสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก มี เจดีย์พระมหาธาตุ ที่สันนิษฐานว่าสร้างก่อนหน้าการสถาปนาวัดตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย เป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนานิกายมหายาน ลักษณะแบบมณฑปสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป ก่อนจะเปลี่ยนเป็นทรงระฆังคว่ำแบบลังกาในภายหลัง ในตำนานนางพระยาเลือดขาวระบุว่าเจ้าพระยากรุงทองเจ้าเมืองสอทิงพาราณสีเป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ร่วมกับนางเลือดขาวณฝั่งตะวันออกของทะเลสาบสงขลาพร้อมสถาปนาพระพุทธไสยญาติและพระมหาธาตุเจดีย์ นางเลือดขาวเป็นตำนานที่เล่าถึงการเข้ามาในคาบสมุทรมลายูของพุทธศาสนาหลังสงครามที่พระเจ้าอโศกมหาราชเข่นฆ่าผู้คนไปมากมายในชมพูทวีป คนจำนวนหนึ่งเลือกอพยพมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนในคาบสมุทรด้ามขวานดินแดนสุวรรณภูมิ กระทั่งมีการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นบริเวณฝั่งทะเลนอกเขตสทิงพระในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า องคาพยพดังกล่าวยังเกี่ยวข้องกับการที่พุทธศาสนาเถรวาทจากลังกามายังดินแดนไทยด้วย ได้แก่การเกิดพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช และการสร้างพระพุทธสิหิงค์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า และพระพุทธศาสนาที่แผ่เข้ามาในหัวเมืองมอญ เช่นสเทิมมอตมะรวมถึงแคว้นสุโขทัยศรีสัชนาลัย ในยุคพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพญาลิไทย ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่า พระครูอินทเมาลีเจ้าคณะป่าแก้วได้เข้ามาบูรณะวัดสทิงพระช่วงพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนื่องจากท่านเคยทำความดีความชอบปราบโจรสลัดแห่งแหลมมลายูมาก่อน พระเจ้าแผ่นดินอยุธยาจึงสนับสนุนท่านทั้งแรงงานและทุนทรัพย์สำหรับกัลปนาพื้นที่แถบนี้ ทั้งนี้เจ้าคณะป่าแก้วจะมีบทบาทดูแลวัดต่างๆในเขตหัวเมืองพัทลุงและรอบทะเลสาบสงขลา มีศูนย์กลางที่วัดเขียนบางแก้วกับวัดสอทัง นับว่ามีความสำคัญต่อการปกครองคณะสงฆ์แถบทะเลสาบมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ภาพ เจ้าหญิงมสุรี ในจินตนาการ นางเลือดขาวแห่งลังกาวี โบราณสถานโบราณวัตถุวัดจะทิ้งพระ วัดจะทิ้งพระมีของโบราณสำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์ก่ออิฐดินและอิฐปะการังสอดิน เจดีย์องค์เล็กรวมถึงพระพุทธไสยาสน์พระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามฝีมือช่างพื้นบ้านและวิหารพระพุทธไสยาสน์ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า วิหารพ่อเฒ่านอน วิหารนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยา หน้าบันวิหารมีลวดลายปูนปั้นด้านหน้ารูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ด้านล่างมีรูปยักษ์แบกรูปเทวดาและลายไทยรูปใบไม้ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ก่ออิฐถือปูนหนึ่งองค์ผนังเป็นภาพจิตรกรรมพุทธประวัติฝีมือช่างท้องถิ่น สะท้อนศรัทธาและความเชื่อทางพุทธศาสนา รวมถึงภาพวิถีชีวิตชาวบ้านโดยรวมแล้วสถาปัตยกรรมวัดจะทิ้งพระคือประจักษ์พยานรูปแบบศิลปะลังกายุคแรกๆในดินแดนไทย สิ่งสำคัญอื่นๆภายในวัดจะทิ้งพระที่ขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร ได้แก่ หนึ่ง พระเจดีย์ฐานไม้สิบสอง สอง วิหารพระพุทธไสยาสน์อะ สาม พระเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม สี่ หอระฆังและ ห้า กำแพง ส่วนชื่อจะทิ้งพระก็เป็นเพียงคำที่เพี้ยนเท่านั้น วัดไม่ได้จะทิ้งพระแต่อย่างใดเพราะทุกวันนี้มีการจัดงานสมโภชพระพุทธไสยาสน์และพระมหาธาตุเจดีย์ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหกของทุกปีอยู่ ภาพ เจดีย์วัดจะทิ้งพระ